กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่นะคะ และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้าไม่หลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ น้องสาวโซ่จะพามาสรุปแนวทางเฉพาะกิจนะคะ แนวทางน้อยเนาะเฉพาะกิจ 87 หลุดนะคะ 61 นะคะ เข้านะคะ ใบน้อยเนาะแต่น้องสาวโซ่เจาะไม่เข้านะคะ 45 หลุดนะคะ จับชุดวินมานะคะ 45 นะคะ 42 นะคะ เข้านะคะ 42 58 หลุดนะคะ 21 มาตอนแรกเอา 21 แล้วทุกคน และเปลี่ยนใจเป็น 29 โอ้ยเนาะ หลุดนะคะ 46 49 จับชุดวินมานะคะ มา 3 ตัวจับชุดวินอะ764 นะคะ แล้วก็ 49 ไม่ใช่สิทุกคนไม่มี 6 ผิดนะคะ มาแต่ 49 สรุปเม็ดเดียวเข้า2นอยนะคะ เดี๋ยวเรามารับฟังรับชมของวันนี้กันนะคะ สำหรับใบน้อยนะคะ ใบน้อยหอยสังนะคะ ใบน้อยหอยสังก็จะมี 57 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้ 30 38 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ได้เบิ้ล 22 62 นะคะ บวกลบคูณหารได้ 19 ตัวสุดท้ายนะคะก็จะเป็น 1 9 นะคะ บวกลบคูณหารได้ 21 นะคะ เม็ดเดียวให้รูด 3 นะวันนี้ 3 กับ 8 นะคะ ก็จะมี 3003 3113 3223 3553 3663 3773 3883 3993 นะคะ แนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบก็จะเป็น 7337 8338 3663 3553 3สุดท้ายขอเป็น 30 นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกด love กดไลค์นะคะ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า